ดังนั้นถ้าค่ายญี่ปุ่นเองขยับตัวช้าไม่ว่าจะเป็น MINI EV รถไฟฟ้าขนาดเล็กหรือว่าเป็นรถไฟฟ้าแบบทั่วไปนี่ค่ายญี่ปุ่นมีสิทธิ์ลำบากแน่ๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ถ้าตามข่าวเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายโตโยต้าก็อาจจะงงๆแล้วก็สับสนกับไทม์ไลน์กันพอสมควรนะครับเพราะว่า ทางฝ่ายประธานของโตโยต้าเองก็ออกมาให้ข่าวว่าขณะนี้โลกน่าจะยังไม่ถึงเวลาสำหรับการเปลี่ยนผ่านไปใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับโดยเหตุผลหลายประการเช่นค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนผ่านยังแพงอยู่หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวรถยนต์ไฟฟ้าเองก็ยังมีราคาที่สูงอยู่แล้วก็ที่สำคัญนะครับประธานโตโยต้าก็ได้บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าอาจจะยังไม่ใช่คำตอบสำหรับการทำให้โลกสะอาดนั่นเองแต่ว่าเราก็ได้เห็นข่าวจากโตโยต้ายุโรปนะครับที่ออกมาประกาศว่าภายในปีหน้ารถไฟฟ้าจากโตโยต้ารถต้นแบบจะต้องออกมาให้เห็นกันและที่สำคัญก็คือจะใช้แบตเตอรี่แบบใหม่ก็คือเป็นแบตเตอรี่แบบ solid state แบตเตอรี่ที่ชาร์จ สิบ นาทีวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตรเรียกได้ว่าโตโยต้าตั้งใจจะทำเป็นรถไฟฟ้าที่ชาร์จเร็วที่สุดในโลกออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่เท่าไหร่นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองเราก็ได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กจากโตโยต้าเปิดตัวขายกันแล้วในประเทศญี่ปุ่นนะครับใต้ภายใต้ชื่อ Toyota C Plus Pod เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบเล็กๆเลยนะครับ Mini EV ขนาด สอง ที่นั่ง ใช้แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนแบบที่ยังใช้อยู่ปกตินี่เองนะครับยังไม่ได้เป็นแบตเตอรี่แบบ solid state แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นไล่เรียงไทม์ไลน์กันก็อาจจะงงๆว่าเอ๊ะพี่โตจะเอายังไงกันแน่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเมื่อมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าออกมาแล้วถึงแม้ทาง Toyota จะบอกว่าเจ้า Toyota C Plus Pod ตัวนี้จะยังไม่ขายให้กับบุคคลทั่วไปนะครับจะขายให้กับองค์กร ลูกค้าองค์กรท่านเองแล้วก็ขายภายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นแต่ทางพ่อมดรีวิวเรามองว่าทางฝั่งจีนเองนี่ปัจจุบันมีรถยนต์ MINI EV ออกมาหลายตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าสงครามรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ยน่าจะกำลังเริ่มต้นนะครับทางญี่ปุ่นเองน่าจะไม่ยอมให้ค่ายจีนตีกินรถยนต์ไฟฟ้า MINI EV อยู่เพียงค่ายเดียวแน่ๆเมื่อมองขึ้นไปในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบบทั่วไปก็จะเห็นว่าเจ้าเทสลานี่ยืนจังก้าอยู่เลยนะครับดังนั้นถ้าค่ายญี่ปุ่นเองขยับตัวช้าไม่ว่าจะเป็น MINI EV รถไฟฟ้าขนาดเล็กหรือว่าเป็นรถไฟฟ้าแบบทั่วไปนี่ค่ายญี่ปุ่นมีสิทธิ์ลำบากแน่ๆเลยนะครับ วันนี้เราจะเลือกเอารถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กของจีนนะครับชื่อว่า Wuling Hongguang Mini EV ต้องขออภัยนะครับถ้าออกเสียงผิดต่อไปคงต้องขออนุญาตเรียกเป็น Wuling Mini EV แล้วกันนะครับซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย เอส จี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูนะครับแต่ถ้าไปดูผู้ถือหุ้นของ ค่ายนี้ก็จะไม่แปลกใจเพราะว่าเป็นการร่วมทุนกันของ สาม ยักษ์ใหญ่ก็คือ เอส เอ ไอ ซี Motor บริษัทแม่ของบริษัท เอ็ม จี ที่ขายรถอยู่ในบ้านเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ General Motor แล้วก็ Wuling Motor สามยักษ์ใหญ่ในประเทศจีน เปิดขายเปิดจองมียอดจองหลายหมื่นคันแล้วทีเดียวในประเทศจีนนะครับ มาเปรียบเทียบกับเจ้า Toyota C Plus Pod คันนี้ไปลองชมรายละเอียดการเปรียบเทียบกันเลยนะครับ หนึ่ง ขุมพลังและระยะทางวิ่ง เริ่มกันที่ขุมพลังเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ Toyota C Plus Pod ตัวนี้จะมากับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดเล็ก เก้าจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ชั่วโมง ติดตั้งไว้ใต้พื้นห้องโดยสาร ให้กำลังสูงสุด สิบสองจุดสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าสิบหก นิวตันเมตร ความเร็วที่ทำได้คือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู แอล ที ซี นะครับ ใช้เวลาชาร์จเต็ม สิบหก ชั่วโมงสำหรับกระแสไฟขนาด หนึ่งร้อย โวลต์ หก แอมแปร์ แล้วก็ถ้าเป็นไฟ สองร้อย โวลต์ สิบหก แอมแปร์ ก็ใช้เวลาชาร์จเพียง ห้า ชั่วโมงนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า Toyota C Plus Pod ตัวนี้ก็คือสามารถจะจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆได้นะครับ ด้วยกำลังไฟฟ้าสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ก็คล้ายๆกับตัว Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ที่เพิ่งเปิดตัวในบ้านเรานั่นเองนะครับ มาดูกันที่ทาง Wuling Mini EV ตัวนี้ ขุมกำลังก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือว่าประมาณ ยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นชนิดลิเธียมไอออน มีให้เลือกอยู่ สอง ขนาดก็คือขนาด เก้าจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวนี้จะวิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นขนาด สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยทีเดียว ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานใน หนึ่ง วันเลยนะครับ สอง มิติตัวรถ Toyota C Plus Pod ตัวนี้จะเป็นรถแบบ สอง ที่นั่ง ทางฝั่งของ Wuling Mini EV กันนะครับ ตัวนี้ก็มากับตัวถังแบบ สอง ประตูเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบท้ายตัดนะครับ มีที่นั่ง สี่ ที่นั่ง จะเห็นได้ว่าเจ้า Wuling Mini EV ตัวนี้จะยาวกว่า Toyota C Plus Pod ถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร หรือว่า สี่สิบสอง เซนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กว้างกว่ากัน สองร้อยสาม มิลลิเมตร จากมิติตัวรถนี่เราจะเห็นได้ว่าเจ้า Toyota C Plus Pod ตัวนี้เนี่ยจะขนาดใกล้เคียง เรียกว่าเทียบจะเท่าๆกับเจ้า fomm one นะครับ รถไฟฟ้าขนาดเล็กที่ขายอยู่ในบ้านเราเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเจ้า fomm one ในบ้านเราเนี่ยทำออกมาเป็นรถสี่ที่นั่งนะครับ แต่ว่า Toyota C Plus Pod นี่เขาจะเป็นแค่สองที่นั่งเท่านั้นเอง มาดูก็ถ้าเทียบที่ขนาดแน่นอนนะครับว่า Wuling Mini EV นี่ได้เปรียบแน่ๆนะครับ นั่งสบายกว่าแน่นอน มาดูข้อ สาม ครับ ภายนอกแล้วก็ภายใน Toyota C Plus Pod ตัวถังก็จะทำมาจากพลาสติกเพื่อจะลดน้ำหนักนะครับ ตัวไฟหน้าไฟท้ายให้มาเป็น แอล อี ดี เป็นรถยนต์ขนาด สอง ที่นั่งเน้นใช้งานระยะใกล้ มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเหมือนกับรถที่ใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับ การออกแบบภายในห้องโดยสารก็จะเน้นความเรียบง่ายมากับโทนสีดำตัดด้วยแดชบอร์ดสีขาว ส่วนระบบควบคุมภายรถต่างๆก็นำไปรวมไว้อยู่ที่ตรงกลางเลยนะครับ ในส่วนของ Wuling Mini EV ตัวถังก็จะมาแบบเป็น two-tone ตัดด้วยสีดำที่บริเวณกันชนหน้าแล้วก็บริเวณหลังคารถนะครับ ไม่มีส่วนของจอกลางความบันเทิงนะครับท่านผู้ชม เบาะด้านหลังก็สามารถพับได้แล้วก็เพื่อเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่เก็บสัมภาระได้ขนาดถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ลิตรกันเลยทีเดียว อุปกรณ์พื้นฐานก็จัดมาให้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ช่องเก็บของ สิบสอง จุดรอบที่นั่ง แผงคอนโซลกลางพร้อมระบบควบคุมเกียร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ใช้งานง่ายๆ หมุนไปตามตัวสัญลักษณ์อักษรได้เลยนะครับ หน้าต่างไฟฟ้าคู่หน้ามาตรวัดแบบดิจิตอลพร้อมกับระบบแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีด้วยนะครับ ระบบปรับอากาศเป็นแบบอนาล็อก มีที่ยึดเบาะเด็กมาให้ด้วยนะครับ สี่ ระบบความปลอดภัย Toyota C Plus Pod ตัวนี้มากับระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งโดยไม่ตั้งใจ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี มี Parking Support Brake ระบบลดความเร็วอัตโนมัติเมื่อใช้ความเร็วต่ำในขณะถอยจอด แล้วก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้า ส่วนของ Wuling Mini EV ก็มีมาให้พอสมควรนะครับ มีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี มีระบบป้องกันก่อนการชน ระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อรถมีการเคลื่อนที่ แล้วก็มีจุดยึดเบาะเด็ก ไอโซฟิก เป็นต้น ข้อ ห้า ราคา Toyota C Plus Pod ตัวนี้จะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะครับ คือรุ่น X ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น เยน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทโดยประมาณนะครับ แล้วก็รุ่น G ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เยน ก็ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะครับ ส่วนของ Wuling Mini EV ก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม รุ่น ก็คือรุ่นเริ่มต้น สองหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท รุ่นท็อปก็จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อย หยวนนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง นี่เป็นราคาที่ขายกันอยู่ในประเทศจีนนะครับ ส่วนของเจ้า Toyota C Plus Pod ก็จะเป็นราคาที่ขายอยู่ในประเทศญี่ปุ่น คุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลรายละเอียดของรถยนต์ MINI EV จากค่ายจีนแล้วก็ญี่ปุ่นที่มีการเปิดขายกันแล้วในแต่ละประเทศนะครับ ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงอาจจะเปรียบเทียบกันลำบากนิดนึง เพราะว่าขายกันอยู่ในคนละประเทศนะครับ แล้วก็ ราคาก็เป็นราคาของแต่ละประเทศด้วย แต่ว่าก็น่าจะเพียงพอที่จะเห็นทิศทางเห็นแนวทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถอุปกรณ์ที่ให้มาระบบความปลอดภัยต่างๆ คำถามที่น่าสนใจก็คือถ้าเป็นไปได้คุณผู้ชมอยากจะขับคันไหนครับ ระหว่าง Toyota C Plus Pod ของพี่โตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าจะเป็นเจ้า Wuling Mini EV รถจากค่ายของจีนที่มี เอส เอ ไอ ซี บริษัทแม่ของ เอ็ม จี ถือหุ้นอยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ แม้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยนะครับ ที่เราจะเห็นทั้งสองคันเนี่ยมาวิ่งตัวเป็นๆอยู่ในบ้านเราก็ตามที ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ